สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ สถานที่พักแรมพักใจนะครับ พ่อเขาพักอยู่ไสนี่พ่อเขาพักอยู่ไสนี่
ฮะ วันพักอยู่ไสผู้ใดครับก็รู้คือกัน
เอา
ผมก็หัวต้องฮอดเนี่ยผมก็ทันรู้เรื่องอย่างนั้นเพิ่นพักอยู่ในโรงเรียนนี่แหละครับ
มามาจั่งใดซั่นน่ะ
ฮะ
มาจั่งใดซั่นน่ะ มานำ จี พี ซื่อๆติ
บ่พักรู้แต่ว่าพักในโรงเรียน แต่ว่า
อันนี้เราพักอยู่โรงเรียนหยังนี่
แม่นะพักอยู่โรงเรียนน่ะน่ะน่ะ
ชื่อโรงเรียนหยังพ่อสิได้บอกเพิ่นถูก
โรงเรียนอย่างเพิ่มซื้อมันไป ผมนึกว่าไปต้องพูดดอกพูดพุ่นงานที่เรียนอยู่นี่แหละ
โอ้ย คนขับรถก็บ่รู้อิหยังพี่น้อง มาซื่อซื่อก็จำบ่ได้พะนะ ขับรถมาได้จั่งใด อืมบรรยากาศ โรงเรียนอิหยังครับ
หนองแวงหรือเปล่านะ
ฮะ
เรียนบ้านหนองแวง
เรียนบ้านหนองแวง
แม่นแม่นครับ
อ้าย ขนาดขับรถมานี่จำบ่ได้นี่
เพราะเพิ่นพอการส่งมาแล้วมันบ่ขึ้นชื่อโรงเรียนแม่นครับ
เบิ่งแต่จีพีแม่นบ่ น่าจะเป็นงานเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ คิดว่าน่าจะมาลงนี่แต่ถ้าลงนี่นี่โอ้ยสุดยอดเลยพื้นที่
สถานที่กว้างขวางแรงครับพี่น้องเอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ วันนี้ หยุดหนึ่งวันพักแรมหนึ่งวันนะครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงบ่ายๆก็ให้ทุกคนมีโชคเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮงๆปังๆให้ร่ำๆรวยๆนำกันซุคนนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็สิหาหม้องนอนหม้องพักผ่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างคุณพ่อ ขับรถเบิดมื้อเบิดค่ำ นี่แหละคนละขับคันของข่อยพี่น้อง นี่ นี่แหละมันสิออกมื้อแลงนี่นี่ นี่ละทะเบียนรถเฮานี่ละนี่ละ นี่เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดนี่ละ มีโชคมีลาภแต่เฮาพักอยู่ อ่า โรงเรียนหยังนี่ ป๊าดถามซูเฟอร์นี่แหละคนที่สามอะ ตอบบ่ได้จักคน
เรียนบ่รู้จัก
ป๊าด
ฝากไว้ในเด้อ
มานำ จี พี จั่งใดนี่
ไปซักผ้าก่อน
โรงเรียนไสน้อนี่เนาะสิได้บอกพี่น้องมาถูกครับเพิ่นมาส่งข้าวส่งน้ำเนาะ
ซักผ้าก่อนเด้อ
อืม
รับซักผ้า
โอ้รับจ้างซักผ้า
ดีก่อน
อันนี้ก็บ่พักบ่ผ่อนรับจ้างอย่างเดียว ไปผู้ใดสู้ผู้ใดขยันกับผู้นั้นละได้อะ ถามไผละบาดนี้พี่น้องจั่งสิรู้ ชื่อ ชื่อหยังก่อนโรงเรียนหยังก่อนนี่เราพักนี่ จำได้จักคนบ่ ป๊าดข้อยข้อยถามโชเฟอร์มาสี่คนแล้ว
เอาไม่โรงเรียนหรือบ่
บ่ชื่อบ่รู้ชื่อจักคนโรงเรียนหยังพากันมาได้จั่งใดวะข้อยคืองึดแท้บัดนี้ โรงเรียนไสอ้าย
โรงเรียนวัดเฮ้ยโรงเรียนอะไรสุนทรนี่แหละศรีสุนทร
โรงเรียนศรีสุนทร
แม่นครับ
มันขึ้นตำบลหยังอำเภอหยัง
ตำบลแวงครับหนองแวง
ตำบลหนองแวง
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์เออนี่ผู้นี่ฮู้นี่
โอ้กับไทยบ้านเจ้าของ
เออกับจั่งซั้นได้แม่เนาะ
สามนี่
ถามไผก็บ่มีผู้ใดฮู้เว้ยล่ะ โรงเรียน อ่าศรีสุนทรบ่
ศรีสุนทร
โอ้พี่น้องมาเด้อไผสิมาส่งข้าวส่งน้ำนะครับ
เวลาผมมาเบิ่งไปว่าหันล่ะ
<laughs> โรงเรียนศรีสุนทรพะนะพี่น้อง ตำบลแวงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่น้องมาให้กำลังใจเด้อเพื่อไผสิมาส่งข้าวส่งน้ำนะครับ ตอนนี้มาฮอดจอดถึงแล้วหาหม้องหลับหม้องนอนแล้ว พักแรมพักใจเป็นตาหนาวคักแท้ อยู่ชั้นล่างบ่นี่พี่ จักจะว่าขายอิหยัง ข้าวโพด ข้าว กินบ่ เอาบ่ แม่ข้าวเหนียวบ่ <laughs> มีแต่ข้าวเหนียวพี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ถุงละเท่าไหร่แม่
ถุงละยี่สิบบาท
ยี่สิบสามถุงหกสิบ
ในสีเหลืองสีขาวหรือสีเหลือง
สีขาวค่ะ นั่นแหละข้าวเหนียวค่ะ
ถุงถุงละกี่บาทดี
ยี่สิบค่ะ
ร้านค้าอยู่ทางไหน
เอาแม่เอาแม่
ไม่ไม่ผมเอามาให้ครูไง
จะมาให้เมียใบงาม
โอ้ยแอปแจกไง
เงินหมานแม่เงินหมาน
สามถุงห้าสิบป่ะ
นี่แหละ เอาซองถุงนี่แม่
สามถุงห้าสิบเดี๋ยว
บ่เรียกดอกถุงในก็สิคือกันนั่นล่ะ
แม่คนละ
กินเลย
ถุงนึงแม่คนละถุงนึง
ไอ้เพื่อนโลด
นี่นะ
ค่ะ
แม่หนูขอถามเลยที่ร้านไพ่ทางไหน
เขาต้องถุง
ไม่บ้านเลยค่ะเขาไปนี่นี่
บอนี่เขาซื้อแล้ว
จักรยานเมียไปก็ได้ขั้นว่าไก่
ว่าหนูจะไปหาซื้อของกินหนูจะไปกินข้าวอะไรเงี้ยมีไหม
ในเขานี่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 ร้านค้าอยู่ตามสั่งเบิดนี่นี่ฝากดูนี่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 ฝากป้านี่สสอง
ตามสั่งเบิดแล้วว่าตามสั่งเบิดแล้วอย่าไปซื้อ
ฮะ
ทำเดินทะลุไปทางนี้ได้ไหม
ได้นี่ไปในป้อง
ออก
ไก่เอายักถุง
แม่ไม่ออก
สามถุงห้าสิบบ่ได้ดิ
บ่ได้
สร้างเบิร์ด
จะต่อเราถอดเราเห็นถีบจักรยานมาเมื่อย
ของลูกเท่าไหร่ก็ค่ะ
ของลูกกันสี่สิบบาทแม่ทอนหกสิบครับ
จ้า
ก็แต่ใจถุงเลยไหมสามถุงไหม
ครับ
ค่ะ
บ่พอถุงละเศร้า
ใส่ออกใส่เนาะ
เอาห้าสิบก็ได้ค่ะนั่นโจ๊ก
มันหากินยากคือยังข้าวโพดข้าวเหนียวเอาพี่พวกเราถุงเข้า
หลายเท่าที่
นี่นี่อ่างเปานะมันดี
เอาถุงน้อยๆมา
เอามันก็จะมาซ้ำกันหรอบ่ค่อยมักมาข้าวเหนียวนี่มันแสบเอาคอนวอยขึ้นคอนวอยขึ้นเสียนั่นสายไฟไว้เถอะพี่ปาดยิ้มเลยเด้ออ่างมาตะหมานเด้อเมื่อคืนนี่เด้อตั้งหมอนหมานมาสั่นเด้อโพดโพ่แท้เว้าน้ำเน่เห็นว่าหมานเว้าน้ำเน่นี่เดี๋ยวพี่น้องหอดจอดถึงแล้วนะครับ สนามเรียบร้อยลงสนามเตรียมพร้อม นี่พี่น้องเห็นบ่อู้แม่ขอโทษนะแม่เด้อเตรียมความพร้อมมือนี่มือแรงเขามีทำการแสดง เตรียมพร้อมคือสองทุ่มนี่หนาผมยังต้องเรียบร้อยนะคะ ตามนัดนะคะ ถ้าไม่ตามนัดก็คือจบข่าวนะคะ เวทีของเรากางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ค่ะกลางป่ายูคาลิปตัสค่ะสองทุ่มค่ะเจอกันนะคะ คุณแม่ค่ะ เราจะไลฟ์สดนะคะ โชว์ลีลานะคะ ยั่วๆค่ะแม่ย่างไปใส่ล่ะย่างไปใส่ไปและติเลือดบ่ไปทางใดพี่ เอาไปแทแทแดแดแดแทแทแดแทแทแดแดแดแทแทแทแดแทแดแทแทแทแดแทเอาเต้นสวยรับไป ยี่สิบ บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะวันนี้ยี่สิบบาท
แทแทแดแดแดแทแทแดแทแทแดแดแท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 ชมเชยไว้ก่อนนะคะ
นอนค่ะ นอนนอน
นอนก่อนค่ะ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ ก็อ่าพักแรมพักใจหนึ่งมื้อนะครับ หลังจากที่อ่าทัวร์กรุงเทพมา สิบห้า มื้อเนาะพี่น้องเนาะเต็มๆเลยมื้อนี้ก็สิขอพักหนึ่งวัน มื้ออื่นสู่งานต่อ มื้อแลงนี้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยรวยรวยกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอให้ออก สองเก้าเก้าสอง แปดเก้าเก้าแปด ตัวที่พี่น้องซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ